สามท่าลดเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือดค่ะ หลังมื้ออาหารให้ทำแบบนี้ทันทีเลยนะคะ นั่นก็คือเขย่งเท้าแบบนี้เลยทุกคนเขย่งเท้านะคะ เนื้อกล้ามเนื้อน่องเนี่ยมันจะช่วยกำจัดกลูโคสหรือน้ำตาลไปได้มากค่ะ เท่ากับว่ากำจัดน้ำตาลในเลือดของเราไปได้เยอะเลยทำประมาณ สิบห้า ครั้งค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่าค่ะ นั่นก็คือ squat นะคะ squat นะคะ นั่นก็คือเราก็ย่อเหมือนนั่งเก้าอี้อ่ะเหมือนนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะ เข่าจะต้องไม่เลยปลายเท้านะคะ ดังนั้นเราก็ squat ลงไปเลยนะคะ เอาต่ำๆหน่อยนะคะ เหมือนนั่งเก้าอี้ แต่ว่าใครรู้สึกตัวเองว่า เฮ้ย น้ำหนักตัวฉันเยอะ ฉันปวดเข่าอ่ะไม่ได้เลย ก็เอาเก้าอี้มาแบบนี้ แล้วเราก็ลองแตะนั่งแตะแบบนี้ อย่างน้อยก็ช่วยได้นะคะทุกคน และสิ่งสำคัญคือการเดินค่ะ เดินหลังมื้ออาหารทันที สิบ นาทีเดินไปเลยค่ะ สองนาที สามนาที สี่นาที ห้านาที หกนาที ก็ได้ค่ะ เห็นไหม ทำแค่นี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย และวิธีนี้คือวิธีตามงานวิจัยที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แล้วก็ลดการเสี่ยงเบาหวานได้นะคะ ก็ไปทำกันดูค่ะ ทริคง่ายๆ